พาณิชย์ลดราคาเพื่อประชาชน กระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 25 จุด พบและเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายซอสปรุงรสผลิตภัณฑ์ซักล้างของใช้ประจำวันยารักษาโรคครบทุกความต้องการของพี่น้องมาแบบจัดเต็มมาเลือกซื้อได้เลยครับครั้งนี้ครั้งเดียวสินค้าดีๆราคาย่อมเยาถูกสุดๆพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีพบกันนะครับจัดโดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับวันนี้ วันพุธที่ 21 กันยายนครับ เมื่อ วันจันทร์ครับที่ผ่านมา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านก็ได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ โดยมาเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี การลดต้นทุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับของศูนย์ข้าวชุมชน ที่อำเภอม่วง30นะครับ ก็เป็นการลงพื้นที่นะครับที่ จังหวัดอุบลราชธานีจริงๆแล้วท่านมาหลายครั้งแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ถือว่า เป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ที่ ได้มาเยี่ยมเยียนเกษตรกรของจังหวัดอุบลราชธานีอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ภารกิจที่ท่านมาเนี่ยเรื่องของศูนย์ข้าวชุมชนซึ่งถือว่าเป็น องค์กรที่สำคัญเลยนะครับเป็น ศูนย์ข้าวชุมชนนี้ก็เกิด ขึ้น จากการจดทะเบียนนะครับกับกรมการข้าว โดยเป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรของชาวนาเราเองเนี่ยแหละครับ ที่รวมตัวกันแล้วก็มีการผลิตแล้วก็มีการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าว คุณภาพดีให้กับในพื้นที่นะครับ ซึ่งกรมการข้าวเขาก็จะมีการขึ้นทะเบียน ซึ่งณวันนี้เนี่ยนะครับศูนย์ข้าวชุมชนทั่วประเทศเนี่ยมี ร่วมๆเกือบๆ 2,500 ศูนย์ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็น จุดสำคัญเป็น องค์กรสำคัญที่ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องของเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกร สามารถใช้ในการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มผลผลิต ของการปลูกข้าวได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกรมการข้าวเขาก็จะมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ ให้กับศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อไปผลิต เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ในชุมชน ในภาพรวมของประเทศเนี่ยนะครับ เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ดีที่จะให้เกษตรกรนำไปปลูกเองเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าไม่พอ กับความต้องการนะครับ เพราะเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้รับการคัด มีอัตราการงอกสูงนะครับแล้วก็ ผลผลิตต่อไร่ก็มากกว่า ต้านทานโรค ดีกว่าทำนองนี้นะครับเป็นประสิทธิภาพสูงกว่าเลยเพราะได้จากการคัดเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะนำไปปลูก เกษตรกรบางส่วน ถ้าไม่ได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ ศูนย์ข้าวชุมชนหรือกรมการข้าวเขาได้ผลิตขึ้นมาเนี่ย เกษตรกรบางทีก็เป็นการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เอาไว้ใช้เองนะครับ ซึ่งเขาก็ บางทีการคัดเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ 100% นะครับทำให้ข้าวที่นำไปปลูกเนี่ยก็คุณภาพก็ลดต่ำลงบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นว่าการกระจายเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ย ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้เพิ่มผลผลิต ได้ทำนาอย่างมี เขาเรียก ผล ตอบแทนสูงขึ้นนะครับกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อปี 2562 ตอนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ของประเทศเนี่ยนะครับ เกิดการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ อย่างมากเลยนะครับกรมการข้าว ศูนย์ ข้าวชุมชนเองเนี่ยก็ เรียกว่าไม่ผลิตไม่พอนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายจากการ เกิดน้ำท่วมด้วย กรมการข้าวเขาก็เลยมีการเร่งการผลิต เพื่อช่วยเกษตรกรนะครับในการที่จะได้เม็ดพันธุ์คุณภาพไปเพาะปลูกกัน ในการ ผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าต้องดูแลตั้งแต่เริ่มต้นลงแปลงจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับเครื่องอบลดความชื้นเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ การที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือดังกล่าวก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ทางศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็น อีกกลไกหนึ่งนะครับที่ทางภาครัฐเอง อยากจะหรือประสงค์อยากจะให้ศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยแหละครับ เป็นผู้ผลิต เม็ดพันธุ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์แล้วก็ กระจายให้กับพี่น้องที่อยู่ในชุมชน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับการเลือกใช้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีเนี่ยก็จะทำให้มีการเพิ่มผลผลิตอย่างที่ผมกราบเรียนครับแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่า แล้วก็การขายก็ได้ราคามากกว่านะครับ ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะหนุนให้ศูนย์ข้าวชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ใช้เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ หรือความรู้ต่างๆเนี่ย ในการที่จะลดต้นทุนที่จะผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวมาให้ได้ มากที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มีการตั้งเป้าหมาย เพราะว่าวันนี้ทุกวันนี้อย่างที่ผมกราบเรียนครับเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตคุณภาพเพื่อที่จะกระจายให้กับเกษตรกรเนี่ย ไม่ค่อยพอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การขยายให้มีศูนย์ข้าวชุมชนเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับให้มีองค์ความรู้ให้มีเทคโนโลยีให้มีเครื่องไม้เครื่องมือ ให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ มีการกระจายเมล็ดพันธุ์คุณภาพไปสู่เกษตรกรได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยจังหวัดอุบลของเราเนี่ยก็มีศูนย์ ข้าวชุมชนอยู่ในอำเภอต่างๆที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวแล้วเนี่ย ประมาณ60แห่งด้วยกันนะครับที่ทำหน้าที่ดังกล่าว ในการผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วก็ขยาย กระจายเม็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยไปสู่เกษตรกรนะครับก็คงต้องเป็น ภารกิจที่ต้องติดตามแล้วก็ ต้องสนับสนุนส่งเสริมกันต่อไปครับพ่อแม่น้องครับ ไปกันที่เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันเมื่อวานนี้นะครับมีผู้ที่มาลงทะเบียนเพิ่มนะครับ อยู่อีกเกือบ 20,000 คนนะครับรวมทั้งจังหวัดแล้วนะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเรา มีผู้มาลงทะเบียนเพิ่มเกือบ 20,000 คน รวมแล้วตอนนี้ของเราก็มีผู้ลงทะเบียนสะสมแล้วตั้งแต่เริ่มต้นการเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 5 กันยายนเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับ 222,000 คนแล้วนะครับซึ่ง ก็ยังคงมีระยะเวลาอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จากวันนี้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม ก็ยังเป็นช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่คนที่ยังไม่เคยมีบัตรก็ต้อง มาลงทะเบียนคนเดิมที่มีบัตรแล้วก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ นะครับภายในวันที่ 19 ตุลาคม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีคุณสมบัติอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับหลักๆเลยก็อายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็น คุณสมบัติคร่าวๆหลักเลยนะครับแล้วก็ไม่ประกอบอาชีพ เป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นพระเป็นสามเณรเป็นแม่ชีต่างๆเนี่ยไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการอยู่แล้วก็เชิญชวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ที่ เห็นว่าตนเองมีคุณสมบัติตามที่ กำหนดเนี่ยก็มาลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะครับแล้วก็ทยอยในการตรวจ ว่าลงทะเบียนครบถ้วนสมบูรณ์เขาก็จะมีการตอบรับ คำว่าสมบูรณ์ในรอบแรกนี้เนี่ยที่เขาจะประกาศรายชื่อทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ ลงทะเบียน สมบูรณ์ที่ตรวจกับ ข้อมูลของกรมการปกครองนะครับอย่างที่ผมเรียน แล้วก็หลังจากนี้พอท่าน ได้รับแจ้งหรือประกาศแล้วว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นั้นเนี่ย การที่จะตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบกันต่อไปนะครับแล้วก็จะประกาศผลอีกทีเนี่ย ประมาณเดือนมกราคมครับ จะได้ ติดตามกันต่อไปนะครับพ่อแม่น้องครับ กลับมาที่เรื่องของสถานการณ์น้ำครับพ่อแม่น้องครับ สถานการณ์น้ำเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังมี หนังสือเตือนออกมาเป็นระยะเลยนะครับว่าช่วงนี้ยังไงก็ยังมีฝนเยอะอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย กรมอุตุก็บอกว่า25จังหวัดเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณฝนที่จะตกค่อนข้างมากนะครับในช่วงสัปดาห์นี้จากนี้ไปอีก7วันเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะเรื่องของ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ เขาก็ การแผ่ของอากาศเย็นเนี่ยเหมือนกับเขาก็ดัน ร่องฝนหรือร่องมรสุมเนี่ย ให้กดต่ำลงมาให้ย้อยต่ำลงมาพาดผ่านประเทศไทยนะครับพาดผ่านตอนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็เป็นร่องฝนที่ถูกอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ย กดให้เส้นร่องฝนเนี่ยต่ำลงมาพาดประเทศไทย ก็เป็นผลให้ ก็จะเกิดฝนตกกันนะครับในพื้นที่อย่างที่กราบเรียนครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกว่ามี25จังหวัดที่ต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่จะตกมาในช่วงนี้นะครับ โดยจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับก็เป็นหนึ่งใน25จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนไว้นะครับซึ่งก็จะมีฝนอยู่ประมาณ 70-80% ของพื้นที่เลยนะครับก็ยังมีฝนต่อเนื่องครับเมื่อวานนี้เนี่ย เรื่องของระดับแม่น้ำมูลของเราเนี่ยที่วัดในตัวเมืองเนี่ยนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นนะครับสูงมีระดับสูงเพิ่มขึ้นเนี่ย4เซนติเมตรด้วยกัน ก็มีการขยับ แต่เมื่อวานนี้เพิ่มน้อยหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็10เซน15เซนก็อย่างต่อเนื่องเลย ส่วนเมื่อวานนี้ล่าสุดก็ขึ้นมา4เซนติเมตร ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้อง ติดตามกัน อย่างใกล้ชิดต่อไปครับพ่อแม่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นชุมชนที่ได้รับผลกระทบนะครับที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายอพยพกันเนี่ยตอนนี้มีแล้วเนี่ย19ชุมชนด้วยกัน รวมแล้วก็ร่วมๆ 1,000 คนนะครับที่คนผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็มีศูนย์พักพิงที่ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับเทศบาลเมืองวารินชำราบ เทศบาลเมืองจระแมนะครับ ได้ จัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงอยู่ทั้งสิ้นขณะนี้เพิ่มเป็น19แห่งแล้วด้วยกันนะครับ19แห่งคนก็ร่วมๆเกือบพันคน ก็มีการดูแลกันอย่างทั่วถึงนะครับผมก็ขอให้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง4ท่านเนี่ย แบ่งโซนแบ่งพื้นที่กันเลยครับที่จะออกไปเยี่ยมเยียนดูแล ความเป็นอยู่นะครับของผู้ที่เข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิง ร่วมกับทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางเทศบาล เพื่อที่จะได้ดู ความเป็นอยู่นะครับ ขาดเหลือสิ่งใดก็จะได้ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ กระทบในช่วงนี้แหละครับแล้วก็ยังต้องติดตามต่อไป นี่ยังไม่มีเรื่องของการเกิดพายุโซนร้อนหรืออะไรพายุที่จะเข้ามาถึงประเทศไทยโดยตรง อิทธิพลของการ ฝนตกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะแค่ เป็นร่องฝนเท่านั้นเองหรือร่องมรสุมเท่านั้นเองยังไม่มีพายุเข้ามา ตรงกับประเทศไทยตรงๆนะครับที่มีผลกระทบโดยตรง ซึ่งในปีนี้ทางกรม ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องน้ำเนี่ยนะครับเขาก็ประเมินกันว่า น่าจะมีพายุที่เป็นพายุโซนร้อนที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ 1-2 ลูกนะครับซึ่งอาจจะมาในช่วงตุลาคมไปแล้ว นะครับแต่ที่ฝนตกอยู่วันนี้ทุกวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของร่องฝนที่ถูกอากาศเย็น ดันลงมาแล้วก็ร่องนี้เนี่ยมาพาดผ่านประเทศไทย ร่องนี้พาดผ่านที่ไหนเนี่ยฝนจะตกที่นั่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นพายุรุนแรง เหมือนอย่างพายุโซนร้อนต่างๆที่เรากำลังจับตาดูอยู่ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีนะครับ พายุดังกล่าวที่จะตรงเข้ามาที่ประเทศไทย แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้อง ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องของการ ระมัดระวังในเรื่องต่างๆด้วยฝนตกก็คงไม่ใช่เรื่องของอุทกภัยอย่างเดียวนะครับ เรื่องของ อุบัติเหตุทางการเดินทางการสัญจรด้วยนะครับเรื่องถนนหนทางก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ขับรถให้ช้าลงสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าฝนตกๆเนี่ยก็ทัศนวิสัยก็ไม่ดีถนนก็จะลื่นด้วยนะครับก็ต้องลดความเร็วลงแล้วก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ รวมถึง เรื่องของ ฟ้าผ่า ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับฝนตกฟ้าคะนองเนี่ยก็ต้องหลบในอาคารบ้านเรือนนะครับจะได้ปลอดภัยถ้าอยู่กลางแจ้งก็ต้องไม่ไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับตามที่เคยได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง เรื่องของ ไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้า อย่างเมื่อวานนี้ที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าได้ขอให้ทางผู้จัดการไฟฟ้าภูมิภาคอุบลราชธานีเนี่ย เร่งให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยตรวจสอบ ทั้งเสาไฟฟ้านะครับทั้งไฟฟ้าสาธารณะต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วได้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มี น้ำท่วมเนี่ยนะครับก็ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขโดยด่วนเลย แล้วก็ในพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยการ ระงับการจ่ายไฟการตัดไฟเนี่ยต้องประสานอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำได้ อย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เกิดอันตรายด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เน้นย้ำแล้วก็มีการปฏิบัติกันทุกวันนี้เลยนะครับ มากันที่โควิดครับพ่อแม่พี่น้องครับโควิดเมื่อวานนี้ที่ผมบอกกับตัวเลข ของประเทศนะครับ ต่ำกว่า300คนเลยเมื่อวานนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง เห็นแล้วก็ ดีใจนะครับว่า ตัวเลข ลดต่ำลงต่ำกว่า300คน200กว่าคนเท่านั้นเอง แต่อย่างที่กราบเรียนครับ ก็ต้องดูกันติดต่อกันหลายๆวันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาครับเป็น774คนด้วยกันเป็นผู้ที่เข้าโรงพยาบาล รักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วประเทศเลย774คน ผู้เสียชีวิตก็ยังขยับขึ้นนิดๆนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเสียชีวิต15ท่าน15รายด้วยกัน นะครับก็ถือว่าขยับขึ้นนะครับก็ยังเป็นสถานการณ์อย่างนี้อยู่นะครับแต่ว่า ทั่วโลกนะครับ เมื่อกลับไปดูที่ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมี ผู้ติดเชื้อ <coughs> รวมทั่วโลกแล้วเนี่ยประมาณ 300,000 รายด้วยกัน ซึ่งถือว่า แนวโน้มของทั่วโลกเนี่ยช่วงนี้นะครับลดลงนะครับเดิมเนี่ยมีประมาณสัก 800,000 หรือ 900,000 คนต่อวัน เมื่อวานนี้แล้วก็ติดต่อกันมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยประมาณ 300,000 คน แล้วก็ผู้เสียชีวิตทั่วโลกเนี่ยก็ต่ำกว่า 1,000 คนนะครับเมื่อวานนี้860 คนด้วยกัน ก็ ทาง สถานการณ์ของทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการประเมินนะครับว่า ภาพรวมเนี่ยสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ย ดีขึ้นนะครับสถานการณ์ตัวเลขเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ ใกล้เคียงกับ ค่าต่ำสุดตัวเลขต่ำสุดของปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้น ในภาพรวมของโลกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็เมื่อวานนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับนี่คือ สิ่งที่ เรา เฝ้า ให้เกิด ให้น้อยที่สุดนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ให้มีเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ผู้ที่ป่วยเข้า ติดเชื้อเนี่ยก็เมื่อวานนี้355คนด้วยกัน ก็ยังคงมาตรการ ผู้เชี่ยวชาญของระดับโลกเขาก็บอกว่าถึงแม้สถานการณ์โดยภาพรวมจะดีขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเนี่ย ในองค์กรต่างๆเขาก็ยังออกมายืนยันนะครับว่า เรื่องของมาตรการหน้ากากอนามัยกับวัคซีนเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่นะครับวัคซีนเนี่ยช่วยให้โรคนี้เนี่ยกลายเป็นโรคธรรมดาไปได้ด้วยการฉีดวัคซีนกันให้ครบ ถ้วนตาม ที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ เห็นตัวเลขที่ลดลงผู้เสียชีวิตที่น้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้โรคนี้เนี่ย เรียกว่าหายจากโลกจากประเทศ ต่างๆในโลกนี้ในที่สุดนะครับเพราะว่าไม่อันตรายถึงกับเสียชีวิตนะครับนั่นคือสิ่งที่ทั่วโลกหวังไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย ก็ต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับเรื่องของมาตรการบุคคลนะครับหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยแอลกอฮอล์สบู่ แล้วก็การเว้นระยะห่างเนี่ยยังคงต้องใช้อยู่อย่างแน่นอนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วัคซีนเข็ม3เข็ม4ก็คงต้อง เน้นกันให้ชัดเจนนะครับว่า ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยฉีดมาแล้ว 4-5 เดือนเนี่ย ในเข็ม2เนี่ย จะต้องไปรับเข็ม3เลยนะครับพ่อแม่น้องครับจะได้ลดความรุนแรงของโรคลงแล้วก็ลดอัตราของการเสียชีวิตด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คงต้องถือมาตรการเป็นถือว่าเป็นชีวิตวิถีใหม่นะครับ เราคงทิ้งเรื่องนี้ไป ทันทีไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีสถานการณ์อยู่โดยทั่วไปของ ทุกประเทศเลยนะครับดังนั้นก็ต้องประคองแล้วก็ทำให้อย่าให้สถานการณ์ผู้ติดเชื้อ กลับมามีจำนวนมากๆอีก แล้วก็ เมื่อมีจำนวนมากเนี่ยมันก็มีเรื่องตามมาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น จำนวนเตียงในโรงพยาบาลไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดความโกลาหลแล้วก็ เกิดวิกฤตเรื่องของเตียงรักษาขึ้นมาอีก หรือแม้กระทั่งเรื่องของถ้ามีการติดเชื้อกันมากขึ้นอีกเนี่ย มีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะทำให้เหมือนกับ เป็น สิ่งที่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ ทุกคนไม่อยากให้เป็นนะครับอยากให้เรื่องนี้มัน โรคนี้เนี่ยกลายเป็นโรคธรรมดาไปแล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
พาณิชย์ลดราคาเพื่อประชาชน กระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 25 จุด พบและเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ชำระร่างกาย ซอสปรุงรส ผลิตภัณฑ์ซักล้าง ของใช้ประจำวัน ยารักษาโรค ครบทุกความต้องการของพี่น้อง มาแบบจัดเต็ม มาเลือกซื้อได้เลยครับ ครั้งนี้ครั้งเดียว สินค้าดีๆ ราคาย่อมเยา ถูกสุดๆ พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี พบกันนะครับ จัดโดยกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับกรมการค้าภายใน และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี